สวัสดีค่ะ ใครที่อยากจะฝึกแชทกับฝรั่งนะคะ แล้วก็ฝึกรับมือ scam scam นะคะ เข้าไปในเว็บ Chatib นะคะโบ๊ทเคยทำวิดีโอเว็บนี้แล้วนะคะ แล้วก็นั่งแชทให้ดู ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครที่ดูแล้ว get หรือไม่ get ในสิ่งที่โบสื่อหรือเปล่านะคะ ใน Chatib เนี่ยนะ มีทั้งคนที่คุยดีกับเราได้นะคะ และคนที่คุยเรื่อง sexual เลยนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เข้ามาคุยเพื่อจะผ่อนคลายโดยการคุยเรื่องทะลึ่งกันนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องตอบทุกคนก็ได้เวลาเราเข้าไปเนี่ย ตอนเราเข้าใหม่ๆนะ โอ้จะมีผู้ชายส่งข้อความมาหาเราเด้งดึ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 งเยอะมากเลยนะคะ เมื่อเราคุยกับใครที่คุยได้แล้วเนี่ย แล้วเราตอบช้าหรือเราไม่ตอบคนอื่นนะคะ คนที่ทักหาเราก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะคะโบก็เข้าไปฝึกภาษาอังกฤษในเว็บแชทบ้างนะคะโบ๊ทเข้าไปดูเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ เผื่อว่าจะได้เรียนรู้ skill <laughs> การรับมือของ scammer และ scam ยังไงนะคะ จะได้รู้ว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะส่งข้อความแบบไหนมาให้เราบ้าง เพราะว่าผู้ชายในนั้นเนี่ยมีทั้งคนที่สุภาพและไม่สุภาพนะคะ มาแนะนำให้นะคะ คนที่จะเข้าไปเล่นนะคะ คุณต้องเตรียมใจนะคะ แล้วคุณก็ต้องรู้ว่าจะต้องตอบกับเขายังไง อย่างโบ๊ทเข้าไปเล่นเนี่ยโบ๊ทไม่คุยเรื่องเซ็กเลยนะ แล้วโบ๊ทก็ตั้งชื่อแบบที่ดูดีด้วย ยกตัวอย่างที่โบ๊ทไปเล่นนะคะ วันนี้เลยเนี่ยโบ๊ทใช้คำว่า polite welcome ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาคุยกับโอ๊ตดีๆ คนที่ส่งข้อความมาเป็นแบบไม่ดีเลยนะคะ แบบหยาบคายเรื่องเซ็กเลยอย่างเงี้ย ใช้คำไม่โอเครับไม่ได้เลย แต่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะ เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ อายุ สิบแปด สิบเก้า <laughs> แล้วก็มีเด็กผู้ชายนะคะ อายุ สิบแปด เขาก็มาถามคำถาม เราก็ตอบคำถามไป แล้วเขาก็ใช้คำพูดไม่ดีเลยในด้านเซ็กเข้ามานะคะโบก็ตอบกลับไปว่าขยะแขยง เขาก็ตอบกลับมาแบบด่า <laughs> แล้วเขาก็ไปนะคะ เราอย่าไปรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ใดๆ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าในเว็บเนี้ยส่วนใหญ่เขามาเล่นเพื่ออะไรนะคะ คนที่คุยกับเราดีๆเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ อายุแบบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เราคุยกับเขาดีๆ เขาก็จะคุยกับเราดีๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่คุยกับเราดีๆ เราก็ไม่ต้องไปตอบ เราก็ก็ไม่ต้องไปนึกอะไรด้วยนะคะ เราเข้ามาเรียนรู้ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าผู้ชายที่เขาคุยเรื่องแบบเนี้ยเขาจะคุยกันยังไง เวลาคุณไปคุยในเว็บเดทนะคะ แล้วคุณเจอข้อความแบบนี้มา คุณจะได้รับมือได้นะคะ เว็บ Chatib นะคะ เอาไว้ฝึกทักษะ เข้าไปดูกันดูค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ คุณเข้าไปแล้วคุณก็เปิดดิกแล้วก็ตอบก็ได้ เพราะเว็บเนี่ยก็จะไม่ได้รวดเร็วมากนักนะคะโบทไม่รู้ว่าใช้ทางมือถือจะเป็นยังไงนะ เพราะโบทอะใช้ทางคอมพิวเตอร์นะคะ ขอให้ทุกคนสนุกสนานนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ